สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ แปด ข้อดีเมื่อมีชีวิตที่โสดค่ะ แม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีคู่รักหลายๆคู่ที่ต้องการที่จะแต่งงาน สร้างครอบครัวด้วยกันแล้วก็พยายามที่จะเก็บเงินเพื่อให้ได้เข้าใกล้ความฝันในสักวันหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นโสดนี่สิ ใช่จะเป็นปมด้อยเพราะว่าในความเป็นโสดเนี่ยก็ยังมีข้อดีมากมายแอบซ่อนอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะชีวิตโสดสำหรับคุณผู้ชาย ซึ่งทางเว็บไซต์เอ่อ artman artmen นะคะ dot com ได้เปิดเผยถึง แปด ข้อดีของชีวิตโสดที่คุณผู้ชายควรทราบก่อนตัดสินใจ สละมั่นเขาเรียกว่าสละมั่นให้กับสาวในดวงใจนั่นก็คือ หนึ่ง เลยค่ะ อันนี้มันก็เหมือนกับสำหรับผู้ชายนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงจะฟังด้วยก็ได้ค่ะ ข้อแรกค่ะ คุณจะมีเวลาค้นหาคนที่ถูกใจได้นานขึ้นสำหรับคนที่โสดนะจ๊ะ ก็คือจะมีเวลามากขึ้น มีเวลาค้นหาคนที่เขาเรียกว่ายังไงใช่ที่สุดละกัน มีคู่รักหลายคู่ค่ะตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าความรัก แต่ก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจมากนักนะคะกับคนรัก แต่พอแต่งงานเพราะว่าเหตุผลอื่นๆ เช่นเฮ้ยเราคบกันมานานแล้วนะ ถึงเวลาจะต้องแต่งงานเสียทีแล้ว หรือว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยแต่งงานกันไปหมดแล้ว ก็อยากจะแต่งบ้างก็ เออหรือว่าบางคนเนี่ยก็มองว่าไม่อยาก ไม่อยากที่จะแต่งงานในช่วงวัยที่แก่เกินไปเลยนะคะ รีบแบบว่าแต่งตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่น ซึ่งถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่ถูกนะถูกใบก็ถือเป็นโชคดีละกัน แต่มีไม่น้อยค่ะที่ต้องทนใช้ชีวิตคู่อย่าง อย่างหวาน อย่างหวานอมขมกลืน หรือว่าไม่ก็แยกทางกันไปในที่สุดนะคะ เอ่อ ถ้ามีเวลาแล้วก็ครองชีวิตโสดเอาไว้ได้นานอีกสักนิดหนึ่ง ก็อาจจะพิจารณาคนที่จะอยู่ร่วมชีวิตกับคุณได้อย่างถี่ถ้วนมากขึ้นด้วยได้นะคะ อย่างที่สองเลยค่ะ คุณสามารถที่จะทุ่มเทให้งานได้เต็มที่ด้วย คือปัจจุบันเนี่ยสิ่งสำคัญเป็นอันดับต้นๆของชีวิตหนุ่มสาวก็คือหน้าที่การงานนั่นเอง ยิ่งได้ทำงานที่ชอบแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ พวกเขาเนี่ยก็จะยิ่งทำงานด้วยความที่ว่าขยันขยันขันแข็งเลยนะคะ แต่หากว่ามีเรื่องความรักเข้ามาแล้ว แล้วก็นั่นหมายถึงคุณต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งได้กับสิ่งต่างๆ ได้ตามความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการพบปะเพื่อนฝูง ทำงานอดิเรก หรือว่ากิจกรรมที่คุณสนใจต่างๆ ข้อดีที่สุดก็คือการได้รู้ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า และก็เอ่อยืนได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ ไม่ต้องอาศัยจิตใจของใครอีกคนช่วยพยุงขึ้นมา เรามาดูข้อสามค่ะ คุณสามารถมีกิจกรรมทางเพศที่หลากหลาย <laughs> ข้อนี้นะคะอาจเหมาะสำหรับหนุ่มที่ชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ชอบผูกมัดตนเองกับใครไปตลอดชีวิตการเป็นโสดช่วยให้คุณได้สิทธิ์ไว้ในครอบครองค่ะ อันนี้ก็อาจจะดูเห็นแก่ตัวไปเนาะ สี่ค่ะ คุณสามารถใช้เวลาที่มีอยู่สร้างฐานะให้มั่นคงได้ การมีชีวิตโสดเนี่ยนะคะ จะช่วยลดภาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับคุณผู้ชายหลายๆคนได้มากเอาการเลย เพราะว่าไม่ต้องเก็บเงินไปไว้เพื่อเพื่อเอาใจสาวอื่นๆ จะต้องซื้อนู่นซื้อนี่ในการซื้อข้าวของให้พวกเธออีกต่อไปแล้วนะคะ สู้เอาเงินเนี่ยไปผ่อนบ้านคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า ผ่อนคอนโดสำหรับตัวเองหรือว่ามองหารถยนต์จำเป็นต้องใช้ดีกว่า ดีกว่าเอาเงินเนี่ยไปสิ้นเปลืองซื้อของให้กับคนอื่น ข้อห้าค่ะ ห่วงคุณจะได้อยู่อย่างสงบสุขสักที อีกเอ่อเหตุผลหนึ่งนะคะ การที่ว่าเป็นโสดเหมาะสำหรับหนุ่มบางคนก็คือการได้อยู่อย่างสงบสุขนั่นเอง ไม่ต้องทนกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของสาวข้างกายเลย หรือว่าต้องทนฟังเสียงบ่นของพวกเธอ ไม่ต้องเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับพวกเธอเวลาที่ไม่สบอารมณ์กันอีกด้วย ข้อที่แปดค่ะของเล่น เออ ข้อที่เจ็ดค่ะ เอ๊ะ ข้อที่หกโทษทีค่ะ ข้อที่หกก็คือของเล่นของคุณยังอยู่ที่เดิม เอ่อ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นการช่าง ไม่ว่าจะเป็นซ่อมบ้านหรือว่านักประดิษฐ์เนี่ย เครื่องมือเครื่องมือสไตล์หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย ที่เก็บเอาไว้เต็มบ้านเนี่ยจะยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ทันทีที่คุณมีสาวๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย พวกเธอจะมองของเล่นของคุณเท่านั้น นั่นเป็นของเล่นที่เกะกะและพร้อมที่จะจัดการให้หายมันวับไปกับตาทันทีเลย หากสาวๆข้างกายของคุณชวนไปทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบเลย แต่ก็ต้องฝืนใจไปทำกับเธอนะคะ ไปเขาเรียกว่าไปดริงก์กับกลุ่มเพื่อนสาวบ้างหรือว่าซึ่งมีแต่สาวๆเมาส์กันทั้งนั้นเลย คุณคุณไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับใครอะไรยังไง แถมบางทีเนี่ยต้องควักกระเป๋าเนี่ยจ่ายเสียด้วย การเป็นโสดเนี่ยก็ยังช่วยความน่าจะเป็นที่จะต้องพบกับเหตุการณ์ดังกล่าวลงได้นะคะ สำหรับที่ยังใครใครที่ยังโสดอยู่เนี่ย หรือว่ายังคิดไม่ตกว่าจะแต่งงานหรือดีหรือไม่อะไรยังไง ลองพิจารณาข้อดีๆต่างๆเหล่านี้ของคนโสดดูอีกสักทีหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอาจรู้สึกดีกับชีวิตโสดมากขึ้น หรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะคะ ก็ลองคิดดูแล้วกันวันนี้ก็ เอามาฝากคุณหนุ่มๆกันนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยัง เอ่อ เขาเรียกว่ายัง ยัง ยังไม่คิดเรื่องแบบนี้มันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแก่มากไปหรือว่าเราใช้ชีวิตกันมามากแล้วก็แต่งงานก็ได้นะคะ เราไม่ได้คิดว่า เฮ้ย คุณจะต้องไม่แต่งงานนะอะไรอย่างงี้ เพราะว่านานไปคุณก็ต้องแต่งงานอยู่ดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย